สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเกษตรลงมือทำกับการเรียนรู้อีกนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถแมคโครนะครับขุดสระ ตัวนี้เป็นสระโครงการนะครับ เป็นสระของผมเองนะครับ ครับเพิ่งมาลงมื้อแรกนะครับ สระก็สิเป็นสระ2,100 คิวนะครับ กว้างประมาณ22ยาวประมาณ47นะครับ ครับใหญ่แฮงครับ ครับผม หลังจากแมคโครได้ขุดสระไป2มื้อนะครับก็แล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ ว่าลักษณะของสระมันสิเป็นรูปแบบใดนะครับใหญ่ปานใด ตามที่ แนมเบิ่งด้วยสายตานี่นะครับสระ 2,100 คิวนะครับ ครับ จากเนื้อน้ำทั้งคู่น้ำ ครับ ก็ใหญ่เติบนะครับ กว้างเติบ น่าจะกินพื้นที่ประมาณ ไร่ครึ่ง ไร่ครึ่งได้ครับ ครับ สระนะครับสระนี่ ลึก3 เมตรนะครับ ตอนแรกวางสเปคไว้ที่ลึก4 เมตรนะครับ แต่ขุดลงไปเจอหินดานครับ แมคโครก็เลย เปลี่ยนสเปคใหม่เป็น3 เมตรครับแต่ว่าคิวดินเท่าเดิมนะครับ คิวดิน 2,100 คิวนะครับ แต่ว่าวัดจริงๆแล้วอาจจะเกินอยู่ครับ เกินไปประมาณ100-200 คิวนี่ครับ วัดความลึกความยาวความกว้างเบิ่ง ครับผม ตัวนี้เป็นสระโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับปี64ที่ผมได้ไปลง โครงการเป็นเพิ่นนะครับ สระนี่ เพิ่นกะว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้เพิ่ม พื้นที่กักเก็บน้ำครับ ผมก็เลยได้ไปลงไว้เพื่ออยากได้สระหน่วยนี้มา เพื่อไปทำการเกษตรช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ผมคิดว่ามัน บ่สามารถเก็บกักได้มุมแล้งหรอกครับ สระแถวบ้านผมนี่ เบิดหลายก็ฮอดหลังปีใหม่น้ำก็เริ่มสิเหลือน้อยแล้วครับ น้ำก็สิใช้ ทำการเกษตรได้บ่ถึงปีนะครับ แต่ความโครงการของผมก็คือ จะเอา รถมาเจาะบาดาลนะครับ แต่ก็จะติดปั๊ม โซลาร์เซลล์นะครับเติมน้ำไว้ ช่วง เกี่ยวข้าวแล้วนะครับช่วงมันเบิดฝน นี่ครับ ผมก็สิ หลังจากนี้ผมก็สิ ไปหาหยังมากันคูพังครับ คูนี้ก็จกสูงเติบอยู่ครับ จริงๆผมคาดหวังไว้ว่าเพิ่นสิเคลียร์ออกไปให้อีกไกลกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็ยังแคบอยู่ เพิ่นบอกว่าถิ่มดินยูนออกได้ส่ำนี้นะครับ ถิ่มออกได้ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ถ้าถิ่มออกไปได้ ถ้าความสูงมันประมาณเมตรหนึ่ง มันน่าจะไปพู้นฮอดพู้นล่ะครับ ออกได้ประมาณ 10 กว่าเมตร หรือ 20 เมตร มันจั่งสิตอบโจทย์การเฮ็ดโครงการตัวนี้อยู่ บ่เป็นหยังครับ เราจั่งค่อยปรับเอาเนาะ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นก็ขุดได้งามอยู่ครับ ครับ ครับผม ต่อไปจั่งใดผมก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งอีกตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอฝากช่องเกษตรกรลงมือทำกับการเรียนรู้ ได้เรียนรู้ในการทำเกษตรไปพร้อมๆกัน ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ